เหลือไหมอู้อู้โดดโดด โอ้ดึงแห้งเลยปรากฏกดกดเหลืองกดเหลือง มาแล้วมาแล้วกดเหลืองกดเหลือง อุ้ยกดเหลืองกดเหลืองกดเหลืองไซโล ดูปลาข้าวยังดึงแห้งครับ ฮะ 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 นั่น
ไปล้างไปไปล้างไป
เวลามตัวงามนั่นเลย ยาวขาดลาด สี่ห้าตัว
ล้างนี้ ไอ้โจ๊กพวกนี้
ปลาสี่ห้าตัวบาทละสี่ห้าตัวนี่ก็บ่แม่นที่หาง่ายเด้อ
มาแล้ว พยงดีพวกนี้
อ๊บโดด โดดโดด สองตัว ปึ๊บ ตัวเดียวเตะ
ตัวเดียว
<laughs> ตัวเดียวติดแห้ง ตัวเดียวก็มีแล้วครับ มา
เห็นไหมให้คน
อ่ะมาอยู่โอ้ยลำใหญ่ เฮ้ยเข้าไป ออกมาเดินหนึ่งลงรถมั้ย โอ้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 มาแล้วอีจ้าอีกแล้ว ดุงเดงดุงเดงจักจัก ปากกันแยงใหญ่ แยงใหญ่แยงใหญ่ ไข่เต็มท้อง ต้มแซ่บๆเลยครับปลาขยง ปึ๊บโดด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  โตเตะ
ปลา ปลาด้วย
อืม
ปลาด้วย
ก็ไม่เยอะครับน้ำไม่เยอะน้ำขึ้นไม่เยอะแต่ก็ขึ้นขึ้นทีละน้อย ก็ได้จับเรื่อยๆอยู่นะ ครับ
ไม่เยอะแต่ปลาเยอะ
คนเยอะครับคนเยอะ ครับ อุ๊บ อุ๊บ
สมง
ตัวเดียวโดดสองเที่ย
พวกสมงไปพวกสมง
โคกสำโรง
พวกสมงนี่แหละแต่
เออ
ในบ้านมีหรือยังไปเนี่ย
นี่ละ
เอาไง
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโดดโดด สามตัวสี่ตัวโดด โดดตัวละสองครั้งครับ <laughs> ปลาห้าตัวเป็นสิบตัวแล้ว โดดดีครับปลาหัวแข็ง จับสู้บาทสู้รอบแล้วครับตอนนี้ ถึกหน่อยถึกหลายแต่ละรอบก็คือกันที่ก็เป็นฝูงที่ก็มาตัวเดียวก็มีคือกันแล้วครับ แต่บ่พลาด จุ๊บจุ๊บศูนย์ออกไปแล้วหนึ่งตัว ตี
โอ้เท่านั้นเองเจ้
ตีหนูคุยลามดูคุยลามใหญ่ดู
ล้างไง ล้างไงดิ
ใหญ่ครับเว้ย ขัดลาดเลยเว้ยขัดลาดเลย
เจ็บดิล้างไงอ่ะ
ใหญ่ครับ
เจ็บดิ
มาสอนครับ คุยลามใหญ่คุยลามใหญ่
น้ำไหลเลยน้ำไง
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
ตัวเดียว
โอ้หนึ่งตัว
ตัวน้อยๆ
สองตัว
ทดสอบหาทางทดสอบหาทาง
เก็บสุดรอบแล้วครับ โอ้ โอ้ออกไปหลายตัวครับ
เดี๋ยวดูของเสียเนาะ
เหลืออยู่สี่ตัว
โดดไป ทันเลย ยกทันเลย
จากขาหัวแข็งเต้น อาซ้อน ปึ๊บปึ๊บอุ้ยสนสน เหลือไหมอู้อู้โดดโดด สามตัว สี่ตัวตัวหนึ่งคาในตายอครับ เสียงเงียบเบียบเนี่ย มีไหม มาไหม
เรียบไป
สองตัวกำมังครับ
เรียบไป
มังกำมัง มังกับปลาไส้ตัน เลิก
เงียบไปเที่ยว
อุ้ยคุยลำ มาตัวเดียวตัวใหญ่ครับ อยู่เลือกโพดเลย ปลาหน่อยห่างหน่อยนึงครับ พักยกตอนนี้เอา
น้ำคนหนังเลย
ยอห่างเจ็ดเซนลงเบิ้งครับ ยกปลาใหญ่ลงเบิ้งครับตาจลัด เดี๋ยวมาลุ้นกันจะได้เห็นปลาใหญ่บ่ยอใหญ่ลง เจ็ดเซนแปดศอก แปดศอกคือเก้าศอก เก้าศอก เจ็ดเซนเก้าศอกครับ จะได้พ่อปลาใหญ่บ่เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ
ไอ้กระมัง
กำมังครับประเดิมยอเจ็ดเซน
หัวออกไปแล้ว
ยอเจ็ดเซนกำมังใหญ่ หนึ่งตัว
หัวออกไปแล้ว
ครับแข็ง
อยากออกอีกผมขับย้อนอยู่
โอ้ขาหัวแข็ง <laughs> หลอดแล้ว โอ้งอใหญ่ลงครับรุ่นป่าใหญ่กัน ลองหันก็ได้ ปลากระมังตัวหนึ่งละ <laughs> ยอเจ็ดเซน ช่วงนี้ป่าหน่อยถืออยู่ห่างๆเลยเปลี่ยนเป็นยอใหญ่ลงเบิ้งครับป่าใหญ่บ่อนครับ เพื่อที่มัน เป็นยังไง ยึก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  ยืนไม่อยู่แต่ มังกำมังตัวที่สองครับ ยอเจ็ดเซน
ระวังครับถามนี้
ยังบ่ทันพ่อปลาที่คาดหวังไว้นะครับ ปลาที่คาดหวัง ขาว <laughs> จะเจอหรือเปล่า ลงยอเจ็ดเซนยอใหญ่ จะได้ลุ้นไหมมีลุ้นหรือเปล่า คอยติดตามกันเลย ปลานิลอีกหนึ่งตัวครับ
เดี๋ยวจะวางยอลง
เกือบรอดยอ เกือบรอดยอเจ็ดเซนสามตัวแล้วครับ ลุ้นต่อไปลุ้นต่อไปจะเจอไซส์ใหญ่ไหม แต่
ข้าวไปนี้
โอ้ <laughs> ดูดูข้าวเยอะ ตัวที่สี่ครับปลานิลครับยอเจ็ดเซน ปลานิลอีกหนึ่งตัว
ดูว่าจะปล่อยข้าว
ดูว่าจะป่าเยอะเว้ย สี่ตัวแล้วครับ ยังไม่ทันเจอเป้าหมายที่คาดหวังไว้นะครับ
เย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
ลุ้นต่อไปจะเจอไหมลุ้นต่อไป มาแล้ว
ข้าวเว้ย
โอ้ดึงแห้งเลยปรากฏกดกดเหลืองกดเหลือง มาแล้วมาแล้วกดเหลืองกดเหลือง อุ้ยกดเหลืองกดเหลืองกดเหลืองไซโล
ว่าจะปลาข้าว
ดูปลาข้าวเยอะดึงแห้งครับ <laughs> มาแล้วมาแล้วโอ้ยอยู่น้ำเลิก
ดึงยังไม่ติดเงี้ยงกันเนาะ
กดเหลืองครับกดเหลือง ขึ้นโคกขึ้นโคก
ไปกินโคกกูนะ
หันมาหันมา
โอ้ย
กดเหลืองเอ้ยพุ่นนะ
เดี๋ยวมาปลาข้าวอ่ะ
มาแล้วครับกดเหลืองไซส์ใหญ่ๆเลย ดึงแห้งด้วย
เดี๋ยวมันมาปลาข้าวอ่ะ
โอ้กดเหลืองครับ กดเหลืองกดเหลือง
แต่ปลาข้าวก็ยังมาขุดก็มาอาจจะบุขุดก็ยังมา
เหลือง
ปลาข้าวก็เดี๋ยวก็มากันวะ
กดเหลืองใหญ่นะครับพี่น้อง เปลี่ยนเป็นยอเจ็ดเซนครับล่าป่าใหญ่ลองเบิ้งมือ ตาจะลัด ตัวที่ห้ากดเหลือง วัตถุประสงค์คืออยากพ่อปลาข้าวนี่บ่อนตามๆอยู่นี่นะครับยังบ่ทันพ่อ
เคยเห็นหมพี่น้อง
กดเหลือง
การหักแง้ง
แทงมือของ กัดเอาเคียวกัดเคียวกระหักด้วยเงี้ยเงี้ยไปด้วย
โอ้ยเดี๋ยวปางเตือตัวเองแล้วพี่น้องเอ้ย เออตาแยงบ่ดีเลย
มีมีดมีอย่างพุ่งตัว อันเด็กขวดอะไปเออเอาเอาเอาด้ามมัน ต้องปลดอาวุธก่อนครับอันตราย
มันต้องมีวิธีการ
ใครทั้งนั้นเนาะ
ใครใคร
ให้เต็มท้องเลย
อืม
ดึงแห้งเลยดึงแห้งแถว
จังหวะ
ยุ่ยยุ่ยบึกมือเลยนะ เข้ามืออยู่ได้
โอ้ไอ้อีหยังมันเนี่ยข้างๆมันอีหยังเอาหนึ่งเหลี่ยมเทียมเพี้ยว
ว่ามันเงียงหรอกแต่
บ่บ่
เงียบมันแล้ว
บอกได้แล้วนั่นหรอว่าเนาะ โอเค
กดเหลืองหนึ่งตัวครับ <laughs> ยอเจ็ดเซน เอ็น สี่สิบ เจ็ดเซน เอ็น สี่สิบลาปลาใหญ่ ช่วงบ่าย หาตัวละ
ดุนดุนไปจนถึงบ่ายสองแล้วครับ
ดุนไปเรื่อยๆยี่พ่อ เขาใหญ่หรือเปล่านะครับ นึกว่าแต่ปลาข้าวเงี้ยเว้ยดึงเงี้ยก็ยุ่ยยุ่ย
เอาละเอาละปิดก่อนปิดกล้องก่อน